จบข่าวติดตามรับชมเส้นทางบันเทิง ต่อด้วยละครฟ้าพยับ และละครบ่วงสไบ วันนี้เสนอให้ชมกันเป็นตอนแรก พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ มานัสสะอุสันนตายะมนุสสา เชื่อว่าเป็นมนุษย์เพราะมีจิตใจสูง ปิดท้ายวันนี้เปิดคลิปนาทีระทึกสัญญาณเตือนภัยแผ่นดินไหว ดังกล่าวในอาคาร A ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ ฝั่งศาล รทน พร้อมผู้คนจำนวนมากที่กำลังอพยพกันออกมาจากตึก ลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ